พระ
ผลพระ จีสโอ้ย
เดี๋ยวพระเอาไว้ก็ อ๋อ
เทียบโอ้ยเหี้ยพระเปิดโป้พระเปิดโป้ โอ้จีสัต โอ้จี
ไปส่งแล้วนะ
ผมจอยเซิร์ฟน้ำฟอสไปได้ไหม
อย่าได้คลิปลง YouTube ละ
อืมอะไรอ่ะ
ผลพระมัน ผลพระอะไรวะเนี่ยขอฆ่าได้ไหม ขอสักทีเถอะขอสักทีเถอะ ขอจับขอทัชหน่อย
<laughs> อยากกิน
โอ้โหใช้ประตูเหมือนกูด้วย
ขอจับขอทัชหน่อย
ผมจอยเซิร์ฟพนุมฟอสไปนะ
ช่วยผลพระอู้อู้อู้แหลกอู้
ไปเลย แล้วมันจอยกันยังไงวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย3050แหลก what the fuck
ผมซอสผ่าน map แล้วก็ game mode ได้ครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์
โอ้โอ้โอ้มันใหญ่ มัน reset character โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย